คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลัง สวัสดีครับ พบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร วิ่งบนสูตรที่สี่ครับ วิ่งบนสูตรที่สี่นะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าเริ่มเดินต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะครับ เข้าต่อเนื่อง ที่สำคัญเลยนะครับ ผมเห็นหลายๆคนเข้ามากดรับชมแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะ มันบางทีมันทำให้เราเสียแล้วก็พลาดโอกาสบางอันไปนะครับนะ ไม่ได้กดติดตาม นะครับ กดติดตามเพื่อที่จะนำเอาไป เทียบ เทียบสูตรต่างๆนะครับนะ ที่ผมทยอยลงให้ เพราะ การเทียบเลขมันจะทำให้ตัวเลขที่ที่เราค้นหามันปรากฏขึ้นมานะครับนะ มันมีโอกาสมากขึ้นที่ตัวเลขที่เราค้นหามันจะปรากฏโดดเด่นขึ้นมานะครับ กดติดตาม เพื่อเทียบเลขครับ เพื่อเทียบเทียบตัวเลขในสูตรต่างๆ โอเคนะครับ กดติดตามก่อนให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ดูกันต่อนะครับ โดยสถิตินะครับ เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะครับ สูตรที่สี่นะครับ อันนี้เป็นเข้าสถิติรวม ยี่สิบเอ็ด งวดก็เข้าเป็นต่อมาก็เป็น ยี่สิบสอง งวดครับ เข้าต่อเนื่องครับ เปลี่ยนขอเปลี่ยนตัวเลข จาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง งวดครับ เข้าต่อเนื่อง เป็น ยี่สิบสอง งวดครับ ยี่สิบสองงวด นะครับขอเปลี่ยนตัวข้างหลังนะมัน โอเคนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของสถิติกันเลยนะครับว่าสถิติมันเดินยังไงนะครับ สิบหกมิถุนายนครับที่ออกห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตัวล่างหกสี่นะครับเรามาดูนะครับ แล้วผมใช้ในส่วนของสองตัวบนครับรางวัลที่หนึ่ง หกกับเจ็ดบวกหกกับเจ็ดบวกกันเป็นหกกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสามถูกต้องไหม สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดคงที่สิบสามบวกเจ็ดคงที่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งที่ได้สาม สามคูณสี่เท่ากับสิบสองนะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สองเลขสองสามการตัดออกนะครับ หนึ่งกรกฎาคมครับออก สองห้าแปด สองห้าแปดนะครับเลขสองวิ่งเข้ามาในหลักร้อย นะครับต่อมาหนึ่งกรกฎาคมครับคำนวณออกมาได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สองนะครับสิบหกกรกฎาคมครับเลขสองเข้ามาในหลักร้อย นะครับ สิบหกกรกฎาคมครับคำนวณออกมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับเลขหนึ่งครับเข้ามาในหลักหน่วยนะครับเลขสามวิ่งเข้ามาในหลักร้อย นะครับต่อมาหนึ่งสิงหาคมครับคำนวณมาได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับเรามาดูตัวเลขมีตัวเลขใดบ้าง เจ็ดอ้อนี่ตกใจนึกว่าไม่มีเลขแปด เลขแปดก็วิ่งเข้ามาในหลักร้อยนะครับเด็กๆก็ตาลายสิบหกสิงหาคมครับคำนวณออกมาได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดครับเลขเก้าครับวิ่งเข้ามาในหลักร้อยแล้วก็หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาสิบหก สิบหกกันยายนอ่าหนึ่งกันยายนครับคำนวณออกมาได้สาม สี่ ห้า หก สี่ สาม สี่ ห้า หก สี่ครับเรามาดูครับ สาม สี่ ห้า หก สี่เลขสามวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับ สิบหกกันยายนครับคำนวณออกมาได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับ เลขแปดครับวิ่งเข้ามาในหลักร้อยครับเลขเก้าวิ่งเข้ามาในหลักสิบครับ สิบหกอ่าหนึ่งตุลาคมหนึ่งตุลาคมหกสามครับคำนวณออกมาได้ เก้า ศูนย์ครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดเอามาดูนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เลขหนึ่งครับวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดเลขเลขหนึ่งเข้ามาในหลักหน่วยนะครับต่อมาสิบหกตุลาคมครับคำนวณออกมาได้สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก สี่ครับ สาม สี่ ห้า หก สี่นะครับ เลขสี่ครับ เลขเลขสี่เข้ามาในหลักร้อยแล้วก็เข้ามาในหลักหน่วย นะครับต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับคำนวณมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ หกครับเลขหนึ่งเข้ามาในหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ แล้วก็ เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเลขหกเข้ามา หลักร้อยหลักสิบเข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งแล้ววิ่งเข้ามา สิบหกพฤศจิกายนนะครับคำนวณมาได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเรามาดู สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับอ๋อเลขสี่ครับวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับมันออกเก้าเก้าสี่ เลขสี่เข้ามา ต่อมาหนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณออกมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง สิบหกธันวาคมออกสามศูนย์สามเลขสามกับเลขศูนย์มาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเลยครับ สิบหกธันวาคมครับ สิบหกธันวาคมคำนวณออกมาได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สองนะครับเรามาดูกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สองนะ สักครู่ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สองครับเลขสองครับเข้ามาในหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสามสิบธันวาคมหกสามนะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับสิบเจ็ดมกราคมออกสาม เก้า ห้า เลขเก้าครับวิ่งเข้ามาในหลักสิบครับ ของรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่เรามาดูต้นปีหกสี่กันหน่อยนะครับ เก้า หลักสิบหลักสิบบวกกันหน่อยครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดครับ สิบสี่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกหนึ่งที่ได้สาม สามบวกหนึ่งที่ได้สี่ สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกนะครับได้เลขวิ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ หกเรามาดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบหกอ่าหนึ่งกุมภาพันธ์ออกศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนะครับ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับเลขสาม เข้ามาในวิ่งเข้ามาในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์เรามาดูนะครับ คำนวณออกมาได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเรามาดูครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบหกกุมภาพันธ์ออกอะไรหก ศูนย์ สาม เลขหกครับเข้ามาในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับคำนวณได้ตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง นะครับ หนึ่งมีนาคมออกอะไรออกห้า สาม แปด ครับเลขสาม เข้ามาในหลักสิบ ครับเลขสามเข้ามาหลักสิบ มีตัวอื่นอีกไหม ไม่มีประมาณหนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาคมคำนวณออกมาได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ตามมาดูครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ สิบหกมีนาคมออก สี่สองสอง สี่สองสอง เลขสี่ครับ เข้ามาในหลักร้อยอีกแล้ว นะครับ สิบหกมีนาคมครับ สิบหกมีนาคม คำนวณได้ หนึ่งสองสามสี่หก หนึ่งสองสามสี่หก ตามมาดูครับ หนึ่งสองสามสี่หก สิบหกมีอ่าสิบหกอ่าหนึ่งเมษายนออกอะไร หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หกใช่ป่ะ เลขสองเข้ามาในหลักร้อยครับ รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนครับ คำนวณออกมาได้ สี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด เอามาดูนะครับ สิบหกเมษายนออกอะไร สิบหกเมษายนออก เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด นี่ครับ เลขเจ็ดกับเลขแปดมาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ สิบหกเมษายนครับ สิบหกเมษายน คำนวณได้ผลการคำนวณอะไร นะครับ ได้ผลการคำนวณ สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ เรามาดู สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ เรามาดูสองพฤษภาคมสิ สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ สองพฤษภาคมครับ ออก สอง เจ็ด สอง เลขสองเข้ามาใน เลขสองเข้ามาในหลักร้อยครับ แล้วก็เลขสองเข้ามาในหลักสิบร้อยวิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับ สองพฤษภาคมครับ เรามาดูซิใกล้ๆ สิบบวกหลักหน่วยครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใช่ไหม ใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าคูณสี่ เก้า สี่ สาม หกใช่ไหม ใส่หก เลขหกซ้ำกันใช่ไหม ตัดออกหนึ่งตัวเหลือ เลขวิ่งเจ็ด หก อ่า หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า เรามาดูครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบหกพฤษภาคมครับ สิบหกพฤษภาคม สิบหกพฤษภาคม ได้มาดูก่อน ออก หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า ใช่ไหมครับ เมื่อกี้คำนวณได้ หก เจ็ด แปด เก้า ใช่ไหม หก เจ็ด แปด เก้า เลขเจ็ดกับเลขเก้าครับ มาสองตัวบนเลยนะครับ เรามาดู สิบหก สักครู่ครับ อ่ะ เราดูนะครับ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยครับ ห้า หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า ใช่ไหม เจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ สิบหก สิบหก แป๊บนึงครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใช่ไหม สิบหกบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ใส่สาม ใช่ไหมครับ ใส่สาม สามบวกหนึ่งของที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งของที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกปะ หกคูณสี่ หกสี่ยี่สิบสี่ อันนี้ได้ผลการคำนวณครับ ได้เลขวิ่งครับ สามสี่ห้าหกสี่ เลขสี่สามกันตัดออก โอเคนะครับ จะ capture จากอันนี้ก็ได้ครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็มาใส่ในส่วนของกระดาษของสถิตินะครับ เก็บสถิติไว้นะครับ ที่มันเข้าต่อเนื่อง ได้ผลการคำนวณ สาม สี่ ห้า สักครู่นะครับ สาม สี่ ห้า หก สี่ capture จากอันนี้ก็ได้ครับ นะ โอเค นะครับ ฝากกดไลค์ นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยสำคัญเลย จะได้รู้ในทุกแง่ทุกมุมของหวยรัฐบาลไทยครับ นะครับ กดแชร์ลง Facebook ตนเองด้วยนะครับ จะได้แบ่งปันแก่คนที่ยังไม่รับโชคนะครับ เป็นการทำกุศลทางอ้อมแก่ คนที่ยังไม่รับโชคนะครับ แค่เพียงปลายนิ้วโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนการสุดหวยโชคสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ